สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังโฮลวีตสูตรไม่ต้องนวดนะคะ แต่ว่าความหอมนุ่มแล้วก็อร่อยเนี่ยไม่แพ้เจ้าดังเลยทีเดียวค่ะ มาเริ่มกันที่ผสมนมสดจืดและไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม และยีสต์ ห้า กรัมค่ะ จากนั้นคนผสมให้พอเข้ากันค่ะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมในส่วนของแห้งกันนะคะ ก็จะมีแป้งแล้วก็เกลือค่ะ แป้งโฮลวีต สามร้อย กรัมนะคะ วันนี้ใช้เป็นแบบละเอียดนะคะ และเกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ ร่อนรวมกันเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทในส่วนของของเหลวที่เราผสมไว้ค่ะ ลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เขายังติดมืออยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของเนยสดจืดนิ่มลงไปค่ะ เป็นเนยสดจืดอุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีลักษณะโดที่ได้ก็จะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดชามของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะจากนั้นเราก็จะห่อด้วยพลาสติกแรปเพื่อไม่ให้โดนลมนะคะ พักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะนำโดออกมายืดค่ะ อย่างที่บอกในตอนต้นนะคะ ว่าเราจะไม่นวดนะคะ เราจะใช้วิธียืดและพับ ยืดและพับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ยืดแล้วก็พับแบบนี้นะคะ จะใช้วิธีดึงยืดหรือว่าจะใช้วิธีสะบัดแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะห่อด้วยพลาสติกแรป พักไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมาพับยืด พับยืดอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง รอบที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะ ลักษณะโดที่ได้ก็จะเนียนขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกแรปเหมือนเดิมค่ะ พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อ่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพิมพ์กันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ขนมปังปอนขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทาเนยบางๆให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาขึ้นรูปขนมปังกันค่ะ ใช้มือกดไล่ลมไล่อากาศเบาๆนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ยีสต์ทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำขึ้นมาตัดแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ อ่ะ ตัดแบ่งครึ่งให้เท่ากันเลยค่ะ ถ้าใครอยากเป๊ะนะคะ ชั่งได้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะคลึงคลึงให้เขาเป็นก้อนกลมๆค่ะ ให้หน้าเขาเนียนๆหน่อยนะคะ อ่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะนำส่วนที่เรียบๆเนี้ยไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนที่ไม่เรียบเราจะหงายขึ้นด้านบน เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะรีดค่ะ รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พยายามรีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะม้วนค่ะ พยายามม้วนให้เรียบและตึงนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ พยายามดึงให้ตึงนะคะ จากนั้นก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ อ่า นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะพับเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เก็บตะเข็บเข้าไปด้านในนะคะ อ่า วางไว้ในพิมพ์เลยนะคะ จากนั้นอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันค่ะ รีดแล้วก็ม้วนเหมือนกันเลย นี่นะคะ อ่ะ ดึงแล้วก็ม้วนนะคะ อ่ะ บีบเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยแล้วก็พับค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปวางใส่พิมพ์นะคะ อ่า เราจะหันไปคนละด้านนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ อย่าให้โดนลมนะคะ พักไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจาก สี่สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าโดของเราฟูขึ้นเป็น สอง เท่าเลยค่ะ ปิดฝาพักไว้อีกประมาณ สิบห้า นาที ระหว่างนี้เราจะต้องวอร์มเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาแล้วนะคะ จากนั้นนำเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาไฟบนล่างประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ขนมปังโฮลวีตของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมหน้าตานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เขาอาจจะติดพิมพ์เล็กน้อยนะคะ ก็เคาะเบาๆค่ะ ควรที่จะพักทิ้งไว้ก่อน ห้า นาที ค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ อ่า เห็นไหมคะ โอ้โห สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นขนมปังที่เราสามารถทำไว้ทานคู่กับแยมหรือว่าใช้เป็นขนมปังทำแซนด์วิชก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสูตรขนมปังที่ทำได้ไม่ยาก อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นสูตรขนมปังเริ่มต้นง่ายๆนะคะ สำหรับคนขี้เกียจนวด เพื่อนๆสามารถนำไปทานคู่กับแยม ทานคู่กับช็อกโกแลต หรือว่าจะเอาไปจิ้มนมอะไรต่างๆ ได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ทำเป็นขนมปังแซนด์วิชก็ได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย